ตาหลาน วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับอ่า ให้อาหารหนูนะครับ จากยามแลงเป็นยามเช้านะครับนี่ก็คือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนะครับกำลังตกลูกตกลูกแล้วครับยังบ่ทันคัดให้มันแยกนะครับตอนนี้ก็นอน อยู่นำกันนะครับ อันนี้โรงเรือนที่สามครับเป็นโรงเรือนที่สาม ครับ โรงเรือนนี้จะบรรจุได้ ร้อยยี่สิบทอนะครับก็ลงแล้วสี่สิบ ห้าทอนะครับ นี่โรงเรือนที่สามครับ ชุดนั่นนะครับคือเป็นหนูหนุ่มสาวครับ เป็นหนูหนุ่มสาว นะครับ อยากมาเยี่ยมอยากมาเบิ่งอยากมาชมกะ มาชมได้นะครับฟาร์มหนูตาหลานบ้านกะตำบลหนองไฮ อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษครับเช้านี้กะจะมาอัปเดตนะครับ ให้อาหารหนูนะครับ ให้อาหารหนูเปลี่ยนจากยามแลงนะครับมาเป็นยามเช้าเปลี่ยนจากตอนแรกมาเป็นยามเช้า ยามแลงก็จะให้เป็นหญ้าเนเปียข้าวเปลือก นะครับ ยามเช้าก็จะเปลี่ยนเป็น หัวอาหารหมูนะครับเบอร์สองแล้วก็จะเป็น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ เพื่อจะกระตุ้นเพื่อจะ เฮ็ดให้หนูเนี่ยนะครับใหญ่ ทันตลาด ใหญ่นะครับสมบูรณ์ ทันเวลานะครับการเลี้ยงนะครับ สำหรับนะครับเช้านี้จะอัปเดตติดตามนะครับการให้อาหารหนูครับง่ายๆสะดวกสะดวกครับ ครับก็ฝากติดตามไปทั้งช่อง YouTube ฟาร์มหนูตาหลานครับ อันนี้คือทอกำลังจะลงเพิ่มนะครับ บริเวณนะครับเอา โรงเรือนที่สาม นะครับ นี่ก็คือหนูหนุ่มสาวครับ ครับหนูหนุ่มสาว นะครับ หนูสามเดือนครับ นี่ก็คือท่อกำลังจะลงใหม่ครับ อ่าที่มองเห็นก็เป็นทางลงไปฟาร์มครับ ตัวนี้ก็เป็นโรงเรือนที่สามอยู่ อ่าปากทางเข้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไปทั้งช่อง YouTube นะครับ ติดตามนะครับฟาร์มหนูตาหลานสำหรับเช้านี้ เช้านี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ